สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้นะคะหน่อยก็จะมาเปิดไพ่ให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เปิดไพ่ออกมาวันนี้ทุกคน ไม่ตื่นเต้นไม่ได้ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าไพ่ วันนี้เป็นอะไรที่ จะบอกว่ามหัศจรรย์มากๆ หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณการหยั่งรู้ คุณเป็นคนที่ปฏิบัติ มาแล้วอยู่ในระดับที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าหน่อยอธิษฐานนะคะ ถามองค์ครูครูบาอาจารย์ แล้วก็ขอให้ดึงดูดคนที่มีนะคะ ลักษณะหรือว่าคนที่มีบุญสัมพันธ์กันที่จะได้เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ณ เวลาเนี้ย คุณเป็นคนที่สามารถที่จะ มีความสงบในตัวเองแล้วนะคะ เป็นคนมีเซนส์ค่ะ The Magician นะคะ คือคนที่สามารถที่จะสื่อสารกับองค์ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งภายในตัวเองนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่อยู่รอบข้างของเรา คุณคือคนที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีเซนส์สัญชาตญาณการรับรู้ หรือว่าการตัดสินใจค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ลึกซึ้งแล้วนะคะ หน่อยคิดว่าคุณคือคนที่ปฏิบัติ บางคนอาจจะ ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะเคยผ่านการบวชเรียนมาแล้วนะคะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเคยผ่านการปฏิบัตินะคะ ถือศีล ปฏิบัติ บวชชีพราหมณ์ หรือบางคนอาจจะไม่ได้บวช แต่ในชีวิตประจำวันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อในการคิดดีทำดี ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อว่าเรากระทำสิ่งไหน ย่อมมีผลต่ออนาคตนะคะ เชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมีอยู่จริงนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเคยผ่านจุดที่เรียกว่าเคยผ่านพบกับความความเหลือเชื่อความมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์มาแล้วนะคะ และณเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ เส้นทางที่คุณเลือกคืออะไร คือการที่น้อมนำเอาหลักธรรมคำสอน น้อมนำเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นความใส ความสะอาด ความบริสุทธิ์อะเข้ามาในชีวิต นะคะ ที่ผ่านมาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมาอยู่แล้ว แล้วก็น้อมนำหลักธรรมคำสอน หรือการได้รับการสั่งสอนจากพ่อแม่บรรพบุรุษในเรื่องของการคิดดีทำดี หรือบางคนอาจจะอยู่ในครอบครัวที่ ไม่ได้ ไม่ไม่ได้สะสม ไม่ได้สั่งสม ไม่ได้หล่อหลอมมา แต่คุณจะเป็นคนที่หาทิศหาทาง หาเส้นทางของชีวิตได้เจอในเส้นทางของสาย สายกลางนี้นะคะ อาจจะด้วยประสบการณ์ของตัวเอง หรืออาจจะด้วยการพบเจอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมา สภาวะของโลกเศรษฐกิจนะคะ ความผิดหวัง ความเสียใจ แล้วก็การได้รับสื่อต่างๆ จากทางโลกออนไลน์ การพบเห็นสิ่งต่างๆ จนทำให้คุณสามารถที่จะผนวกเรื่องราวต่างๆออกมา จนคุณมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้นะคะ การที่เราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ถ้าเรานำเอาหลักธรรมคำสอน หรือว่าการปฏิบัติเข้ามาร่วมด้วยในชีวิตเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ก็อย่างมีความสุข อยู่กับคนรอบข้างก็สามารถอยู่ได้ พลังงานลบเข้ามาเราก็แค่วางลง พลังงานบวกเข้ามาเราก็แค่น้อมนำนะคะ คือเอาง่ายๆเลยคุณน่ะสามารถที่จะคัดกรองคัดแยกนะคะ คัดแยกสิ่งที่มันเป็นพลังงานบวกพลังงานลบ สิ่งที่เป็นไสยะ สิ่งที่เป็นความบริสุทธิ์ได้อย่างชัดเจนแล้ว บางคนอาจจะเคยผ่านการที่เรียกว่า เดินไปในเส้นทางที่เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องนะคะ แต่ณขณะนี้ ณเวลานี้วันเวลาที่คุณมาฟังคลิปนี้ คุณรู้แล้วแหละว่าเส้นทางไหนคือเส้นทางที่จะพาไปสู่ความตกต่ำ กิเลสตัณหา มัวเมาลุ่มหลงนะคะ คุณรู้แล้ว คุณคัดกรองได้แล้ว ณ เวลานี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ชีวิตของคุณหลังจากนี้ คุณจะใช้เซนส์สัญชาตญาณ คุณจะใช้ประสบการณ์ คุณจะใช้จิตสำนึก คุณจะใช้เขาเรียกว่าประสบการณ์ที่เคยสั่งสมมาในการที่จะ ใช้ชีวิตต่อไปหลังจากนี้ ภาพ The Magician เห็นไหมคะ ทั้งสัตว์ ต้นไม้ ผีเสื้อนะคะ หรือแม้แต่ความเชื่อ คุณหลอมรวมเข้ามาอยู่ในตัวคุณแล้วค่ะ คุณอาจจะเป็นเหมือนหน่อยก็ได้ คนที่มาชอบในเรื่องของสิ่งที่เขาเรียกว่าศาสตร์ของจิตวิญญาณ ความเชื่อ ความศรัทธา แต่ว่าสิ่งแวดล้อมรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ สัตว์ต่างๆนานา นั่นหมายความว่าคุณรู้แล้วว่าเส้นทางไหนคือเส้นทางความใสสะอาด สายขาวนะคะ ใช้เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ องค์ครูครูบาอาจารย์ คือคนที่มีจิตใจดี คนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ คนที่รู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ถูก สิ่งไหนคือสิ่งที่ผิดน่ะ เขาจะดึงดูด สัตว์เลี้ยง ดึงดูดสัตว์ ดึงดูดความบริสุทธิ์ ดึงดูดอ่า เด็กน้อย คือสังเกตง่ายๆเลยคนที่มีความจิตบริสุทธิ์ คนที่มีจิตเป็นผู้ให้ คนที่มีจิตแบบอยากที่จะเป็นคนที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ จิตใจดีอ่ะ จะชอบดึงดูดสัตว์ ดึงดูดเด็กน้อย ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะ เนี่ยคือคุณ คุณอาจจะกำลังศึกษาในเรื่องของการอ่านไพ่ หรือเคยอ่านมาแล้ว หรือกำลังศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณภายใน การหยั่งรู้ การตื่นรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าการศึกษาเรื่องพวกนี้ทำให้คุณมีความสงบมากยิ่งขึ้น และไพ่ใบนี้ค่ะ ไม่กดกระดิ่งไม่ได้ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองได้แล้ว คุณเป็นคนที่มีองค์ครูครูบาอาจารย์เป็นแสงสว่างนำทาง คุณเป็นคนที่สามารถเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้าง เพราะ The Sun คือพระอาทิตย์ค่ะ The Sun คือแสงสว่างของคนที่ อยู่บนโลกใบนี้ นั่นหมายความว่าหากคุณเป็นคนที่เรียนรู้ในด้านจิตวิญญาณ เป็นคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆ ด้วยตัวของตัวคุณเอง ล้ำลึกในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นความเชื่อความศรัทธานั้นแล้ว ณ เวลานี้มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะเปล่งประกายเปล่งแสงออกมาเป็นเหมือนกับแสงสว่างให้กับคนรอบข้าง บางคนอาจจะกำลังมีชื่อเสียง บางคนทำในเรื่องของออนไลน์นะคะ อันนี้เป็นการตีระฆังตีฆ้อง ยิ่งตีดังเท่าไหร่ ยิ่งเปล่งประกายความเป็นเหมือนกับความชาย ชื่อเสียง ความนิยมนะคะ หรือว่าออร่าในตัวของคุณ บางคนก็อาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ บางคนก็อาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม บางคนก็อาจจะทำในเรื่องของพลังงานนะคะ ต่างๆ หรือบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับ ต่างประเทศนะคะ The Sun มันแปลไปได้หลายอย่าง แต่ถ้าแปลตามไพ่เลยก็คือณเวลาเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าพลังงาน energy ในตัวคุณน่ะมันกำลังจะเปล่งประกายเปล่งแสงออกมา บางคนอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวปฏิบัติทำกับตัวเองนะคะทำอยู่กับตัวเองอยู่กับบ้านสวดมนต์เจริญภาวนาไป แต่มันถึงจังหวะเวลาแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้เอาความรู้พลังบุญ แสงออร่านะคะชาวแสงเนี่ยของเรานะคะออกมาให้คนได้รับได้รู้แล้ว ปิดยังไงก็ปิดไม่มิดค่ะ นั่นหมายความว่าคุณความดีสิ่งที่คุณเพียรพยายามมาณเวลานี้มันกำลังที่จะเจิดจรัสออกมาและกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเข้ามาในชีวิตนะคะคุณปิดประตูแห่งการรับสิ่งที่ไม่ดีแล้วค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตนี้คุณจะไม่พบเจออุปสรรคปัญหานะ ทุกคนในเส้นทางของชีวิตได้พบเจออุปสรรคปัญหาแต่เพียงแต่ว่าณเวลาเนี้ยคุณจะคัดกรองเหมือนกับ เหมือนกับเราดื่มน้ำน้ำแร่หรือว่าน้ำที่เราใส่ลงไปในเครื่องกรองน้ำนะคะกว่ามันจะออกมาเป็นน้ำบริสุทธิ์ได้คุณคือแร่ธาตุคุณคือสิ่งที่คัดกรองไหลลงมานะคะให้ออกมาเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่ดีงามสิ่งที่มีประโยชน์เหมือนกันค่ะการที่พบได้เจอการที่คุณได้พบเจออุปสรรคปัญหาในชีวิตหลังจากนี้นะคะหลังจากนี้หลังจากคุณที่พบเห็นคลิปนี้ คุณจะวางปัญหานั้นลง คุณจะกลั่นจะกรองออกมาให้มันเป็นสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณในอนาคต เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างในอนาคตนะคะ เพราะว่าทั้งเซนส์สัญชาตญาณก็ดี พลังภายในของคุณก็ดี ณ เวลานี้มันถึงเวลาที่คุณจะได้นำสิ่งเหล่านั้นออกมาใช้ ถึงคุณบอกว่าฉันไม่ได้อยากจะเอามาแสดงให้คนได้รับรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำอ่ะมันเป็นสิ่งดีไม่ได้อยากจะโพธนาคุณความดีที่ได้ทำ ไม่จำเป็นค่ะทุกคน ในวันเวลาที่เราสะสมบุญบารมีมาถึงพร้อมแล้ว มันจะดึงดูดเอาคนที่มีพลังงานเดียวกันกับคุณเข้ามาในชีวิตค่ะ สิบเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข การเติมเต็ม ความมั่นคง บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการลงทุนระยะยาว ตอนนี้คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต บางคนอาจจะลงทุนเกี่ยวกับอ่า อสังหาที่ดิน ตอนนี้มันกำลังจะเป็นมูลค่าแล้วนะคะ บางคนกำลังคิดอยากที่จะ นำสิ่งที่เรียกว่าเป็นมรดก เพราะว่าบางคนนะคะ สิบเหรียญอาจจะได้รับมรดกตกทอดมากำลังคิดที่อยากที่จะทำการต่อยอด กำลังคิดที่จะนำสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมาเนี่ย มาต่อยอดเป็นสิ่งที่ ก่อเกิดผลผลิตในระยะยาว คุณกำลังจะหาหนทางนั้นเจอ หรือคุณอาจจะกำลังติดต่อนะคะ เขาเรียกว่าบริษัททางการเงินเพื่อที่จะนำเงินตรงนั้นมาลงทุนต่อยอด หรือบางคนอาจจะกำลังทำธุรกิจที่อยากจะให้เป็นเหมือนกับธุรกิจระยะยาว ให้ลูกให้หลานได้เก็บเกี่ยวไป หรือบางคนอาจจะกำลังกำลังวางแผนที่อยากจะกลับ ไปอยู่ที่บ้านเกิดกับบิดามารดาพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูเรามาไปอยู่กับลูกกับหลานนะคะ เพราะคุณรู้สึกรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยที่ผ่านมาทำให้คุณรู้แล้วว่าทุกๆวินาทีสิ่งที่มีค่าที่สุดคือเวลาที่สูญเสียไปเนี่ยแหละ คุณควรที่จะเอาไปใช้กับคนที่อยู่รอบข้าง คนที่รักคนที่ ควรค่าแก่การได้รับมันน่ะนะคะ นั่นก็คือครอบครัวณเวลานี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณควรที่จะนึกถึงคนที่อยู่กับคุณมา คนที่คอยเป็นเหมือนกับ ให้กำลังใจเป็นพลังอยู่เบื้องหลังของคุณ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะนำความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขกลับไปหาพวกเขาเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าความสุขที่แท้จริง สุขใดเล่าจะเท่าความสงบ สุขใดเล่าจะเท่าความสงบไม่มีนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เกิดมาในชีวิตหนึ่ง เกิดมาแต่ตัว สุดท้ายแล้วก็เหลือแต่สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือตัวเรา จิตใจเรา ความสงบ ความสุขในระยะยาว บางคนอาจจะเกิดมา มีครอบครัวที่มีความสุข บางคนอาจจะเกิดมา แล้วอาจจะเป็นคนที่ถูกกำหนดมาให้ปฏิบัติให้ทำเพื่อเป็นเหมือนกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่จะพาคนอื่นๆ ไปในเส้นทางที่คุณได้กลั่นกรอง คุณได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ ขมวดออกมาเป็นองค์ความรู้ บางคนอาจจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของจิตวิญญาณ บางคนอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของการมีการเป็นไลฟ์โค้ชนะคะ การใช้ชีวิตต่างๆ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ขออะไรมาก ขอให้มี มีทรัพย์สินพอได้ใช้จ่ายในชีวิตกับคนรอบข้าง ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับความสงบ อยู่กับสิ่งแวดล้อม อยู่กับการได้เหมือนกับพัฒนานะคะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆมา เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับต่อยอดสิ่งดีๆเหล่านั้นก็เป็นได้ โอ้โห ทุกคนคะ วันนี้เปิดมานะคะ พลังงานดีทุกใบ เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตนิดนึง เดี๋ยวหน่อยขอไปปิดแสงตรงนี้มันสะท้อนนะ พอดีหน่อยเปิดหน้าต่างแล้วแสงมันสะท้อนนะคะ เราก็จะไม่ตัดต่อนะคะ เพื่อความ <laughs> ไม่เสียเวลานะคะอ่ะทีนี้เรามาดูบางคนถามว่าเพราะเหตุใดนะคะ ทำไมเราถึงได้มาเป็นคนที่ต้องคอยดูแลเลี้ยงดูบิดามารดา ทำไมเราเกิดมาเราต้องเป็นเดอะแบก ทำไมเราเกิดมาเราต้องเป็นคนที่ทำอะไรมากกว่ากว่าคนอื่นถึงจะประสบความสำเร็จ ทำไมเราเกิดมาในตระกูลที่มีอันจะกินแล้วทำไมต้องเป็นเราที่จะต้องเป็นแกนหลักสำคัญในการที่จะพาครอบครัวพาวงตระกูลไปสู่ความสำเร็จ ทำไมต้องเป็นเราที่เมื่อหามาได้มากแล้วจะต้องเป็นฝ่ายเสียสละให้คนอื่นๆมีความสุขก่อน ก่อนที่จะมาถึงตัวเราทุกคนคะ คุณถูกกำหนดมาให้เป็นผู้สร้าง คุณถูกกำหนดมาให้เป็นคนที่เหมือนกับ ทำนะคะ ทำให้คนอื่น แต่คุณจงจำเอาไว้เถอะค่ะว่าสิ่งที่ถูกกำหนดมานี้มันเป็นพรหมลิขิต มันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งที่เป็นผู้สร้าง เป็นผู้เขาเรียกว่าบุกเบิก เป็นผู้เริ่มต้นในตระกูลก็ดี ในครอบครัวก็ดี ในองค์กรก็ดี ในสิ่งแวดล้อมรอบข้างก็ดี แต่คุณจงจำเอาไว้เลยค่ะว่า ความที่คุณมาถึงจุดจุดนี้ได้ ด้วยคุณความดี ความกตัญญูรู้คุณ ทำไมคุณถึงจะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำไมคุณถึงจะได้กลายเป็นคนที่เป็นที่รักของจักรวาล ทำไมคุณถึงจะได้เป็น ที่รักของสิ่งที่อยู่รอบข้างทั้งหมดทุกๆชั้นฟ้านะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ลืม ไม่ลืมผู้มีพระคุณ ไม่ลืมตัวเอง ไม่ลืมตัวตน ทุกครั้งที่คุณทำความดี คุณจงขอบคุณตัวเอง ทุกๆครั้งที่ทำคุณประสบความสำเร็จ คุณจงขอบคุณตัวเอง ทุกๆครั้งที่คุณสามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ จงขอบคุณตัวเองก่อน กายสังขารนี้นะคะทำบุญก็ขอให้อุทิศบุญกุศลให้กายสังขาร เจ้าของเกณฑ์ชะตา ประจำตัว และจึงให้เทพเทวดาเทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อสกุลไป ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ลูกขอมอบพลัง มอบบุญกุศล สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับกายสังขารของลูก ให้กับคนที่พาลูกมาสู่จุดจุดนี้ องค์ครุครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษ บิดามารดา ทั้งที่ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะคะ ทุกๆชั้นฟ้า คุณจงจำเอาไว้เลยว่าในวันที่คุณประสบความสำเร็จ ขอให้คุณจงนึกถึงคนที่อยู่เคียงข้างคุณ ขอให้คุณจงนึกถึงตัวคุณเอง คนที่ให้ ให้อาหาร ให้ความรู้ ให้พื้นที่ ให้โอกาสคุณ จงขอบคุณเขาเหล่านั้นค่ะ เมื่อคุณรู้ซึ้งถึงความกตัญญูกตเวที เมื่อคุณรู้ซึ้งถึงคุณความดีที่เขาเหล่านั้นมอบให้คุณมา คุณจงจำเอาไว้เลยว่าชีวิตคุณจะไม่มีทางตกต่ำ บางคนบอกว่าก็ทำดีแล้ว ทำดีมาเสมอเลย ทำไมชีวิตมันถึงย่ำแย่อยู่อย่างนี้ เพราะแต่ละคนมีกำหนดระยะเวลาที่แตกต่างกันค่ะทุกคน บางคนนะคะ เกิดมานะคะ คิดดีทำดี ปฏิบัติดี สะสมมาทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด เมื่อถึงจังหวะเวลาของเขาอ่ะ เขาอาจจะได้พบคนที่เข้ามาเกื้อหนุน เขาอาจจะได้พบเส้นทางที่จะพาเขาไปในสู่เส้นทางที่ประสบความสำเร็จ นะคะ พบเจอเรื่องราวอะไรที่มันดี นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ หน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนนะคะ คาดหวังว่าอยากที่จะพบเจอคนที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิด คู่ชีวิต ทุกคนจำเอาไว้เลยค่ะ ทุกๆอย่างไม่มีคำว่าสายเกินไป บางคนพบเจอคู่ในเวลาที่อายุยังไม่มาก ได้เคียงคู่กันไป ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันไป แต่บางคนกว่าจะได้พบเจอ ก็อาจจะพ้นเรื่องราวต่างๆ ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการงาน แต่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ แต่คุณก็คือคนที่จะได้พบเจอใครบางคนในเวลาที่เหมาะสม หรือบางคนอาจจะถูกกำหนดมาว่าต้องเดินทางสายนี้ โดยที่อาจจะมีเพื่อนคู่คิดกัลยาณมิตรที่ไม่ได้อาจจะมาเป็นคู่ชีวิต แต่คุณก็จะไม่โดดเดี่ยวในเส้นทางนี้นะคะ องค์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าต้นกำเนิดต้นทางของคุณจิตใจภายในของคุณ คือคุณเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคน คุณเป็นคนที่มีความคิดอยากที่จะเป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่เหมือนกับแบบทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วคุณถึงจะไปถึงฝัน เข็นคนอื่นให้ไปถึงฝันก่อน แล้วคุณจะไปถึงฝัน คุณจะเป็นคนสุดท้ายที่ไปถึงฝัน แต่คุณจงจำเอาไว้เลยว่า คุณจะมีความสุข คุณจะมีความภูมิใจ บางคนที่หน่อยบอก บางคนอาจจะได้พบเจอคนที่มาเกื้อหนุน บางคนอาจจะได้พบเจอกัลยาณมิตร บางคนอาจจะได้พบเจอสังคมที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าขอบคุณที่เราได้มาพบเจอกัน ทุกอย่างมันคือพรหมลิขิตค่ะ การที่เราได้พบเจอศัตรู การที่เราได้พบเจอเจ้านาย การที่เราได้พบเจอกัลยาณมิตร เพื่อนคู่คิด พ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มันคือพรหมลิขิตที่ได้มาพบมาเจอกันนะคะ พอเราพบเจอแล้ว มันก็อยู่ที่ว่าเราจะบริหารนะคะ ความสัมพันธ์นั้นยังไง แต่หน่อยก็เชื่อว่าสักวันหากคุณมีความตั้งมั่นว่าขอเดินทางสายกลาง และขอให้ได้พบเจอใครสักคนที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดคู่ชีวิตกันไปเนี่ยนะคะ คุณก็จะได้พบเจอนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าคุณจะได้พบเจอใครคนนั้น คนที่ผูกด้ายแดง คนคนที่องค์พระพรหมนะคะ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาให้ เป็นคนที่มีจิตบริสุทธิ์ ต้องเป็นคนที่ถึงพร้อม มีศีลเสมอกัน มีคุณธรรม มีความดีเสมอกัน คิดไปในทางที่ดี เพราะคนที่จะเดินเคียงคู่กับคุณได้เนี่ย คนที่จะอยู่เคียงข้างคุณได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่มีจิตมีใจที่เห็นพ้องต้องกัน เพราะไม่งั้นมันก็เหมือนกับการมาพบเจอกันนะคะ การที่เราได้พบเจอใครแล้วเราต้องได้แยกจากกันไป เดินไปคนละเส้นทาง แล้วบางคนก็ได้ย้อนกลับมาหากัน แต่บางคนก็ไปแล้วไปเลยนะคะ แล้วก็ได้เหมือนกับเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะคู่ที่เป็นพรหมลิขิตของคุณจะมาในวันที่คุณพร้อมแล้วทั้งเรื่องของความคิด นิ่งแล้วในเรื่องของจิตใจ พร้อมแล้วในเรื่องของร่างกาย สติปัญญา การงานนะคะ เพราะเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เราพบเจอใครในวันเวลาที่พร้อมอ่ะ มันเหมือนกับการที่เราเหมือนกับมีรถคู่ใจที่มีประสิทธิภาพ ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้อย่างแบบมีความสุข ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเดี๋ยวน้ำมันหมด เดี๋ยวเครื่องเสีย เดี๋ยวล้อมีปัญหานะคะ คุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควร แต่บางคนไม่คาดหวังอยากที่จะมีคู่อีกต่อไปแล้ว เพราะเพียงพอแล้ว คุณก็จะได้อยู่ในจุดที่คุณมีความสุข เป็นเดอะซัน เป็นแสงสว่างของคนรอบข้าง และเป็นแสงสว่างของตัวคุณเอง และที่สำคัญนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องการสื่อสาร บางคนอาจจะได้กลายเป็นคนที่จะได้ใช้วาจาคำพูดเป็นสื่อกลาง บางคนอาจจะได้ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้เขาเรียกว่าสารนะคะ ทางโลกออนไลน์เป็นสื่อกลางในการที่จะชักนำให้คุณนะคะได้กลายเป็นที่รู้จักอะหน่อยมีความรู้สึกว่าวันนี้นะคะวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าคุณจงกล้าออกมาจากจุดที่คุณอยู่คุณจงกล้าแสดงสิ่งที่คุณเป็นคุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่าการที่เรามาอยู่ในจุดจุดนี้การที่เรามีความเชื่อมีความศรัทธาถึงปัจจุบันนี้มันจะมีคนอยู่สองขั้วไม่ใช่สองขั้วสิต้องบอกว่าสามขั้วเห็นด้วยเห็นต่างและไม่รู้สึกอะไรเลยเฉยๆเป็นสามเส้นทางแต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะเพราะแต่ละกลุ่มก็จะมีคนที่เห็นเหมือนกันกับเราเนี่ยอยู่ด้วยกันสามกลุ่มเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นคนคุณจงแสดงสิ่งที่คุณเป็นแสดงสิ่งที่คุณนับถือแสดงสิ่งที่เป็นเส้นทางในเรื่องของจิตวิญญาณความเชื่อของคุณออกมานะคะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคุณมีความสุขได้ในทุกวันนี้เพราะคุณเดินเส้นทางที่มีความเชื่อมีศรัทธามีองค์ครูครูบาอาจารย์คอยเกื้อหนุนหนุนนำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจงสื่อสารออกมาจงแสดงออกมานะคะจงออกมาจากจุดที่มันเหมือนกับเป็นจุดที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจทุกคนเข้าใจเพียงแต่ว่าเขาจะ ยอมรับหรือไม่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าใครยอมรับก็แสดงว่าเขาอยู่ในทิศทางเดียวกันกับเราแต่ถ้าใครไม่ยอมรับนั่นก็แสดงว่าเขามีความคิดต่างกับเราเขาไม่ได้ผิดเราไม่ได้ผิดนะคะเพราะการมีเส้นทางที่แตกต่างกันน่ะเพราะว่าแต่ละคนมันมีโชคชะตาที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นหากคุณยืนอยู่ในจุดนี้แล้วขอให้คุณจงนำนะคะพลังนำความเชื่อของคุณเป็นแรงผลักดันในการที่จะเดินชีวิตของคุณหลังจากนี้หน่อยเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะถ้าเผื่อได้มาฟังคลิปนี้นะคะหน่อยเป็นกำลังใจให้มีคนมาบอกว่าหน่อยทายเรื่องอดีตได้ได้ถูกต้องแม่นยำแต่อนาคตจะเป็นอย่างที่หน่อยพูดหรือไม่นั้นก็ต้องดูอีกทีหน่อยจะบอกเอาไว้เลยค่ะว่าอดีตมันเป็นสิ่งที่ทำมาแล้วปัจจุบันคือผลแห่งการกระทำของอดีตแต่อนาคตจะเป็นยังไงต่อไปมันอยู่ที่ปัจจุบันของคุณทำนะคะหน่อยขอบคุณคอมเมนต์นั้นมากๆเลยนะคะที่ทำให้หน่อยได้มาพูดประโยคนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่การกระทำความเชื่อความศรัทธาและจิตวิญญาณของคุณณปัจจุบันนี้หากคุณเชื่อว่าสิ่งที่หน่อยพูดคือสิ่งที่ถูกต้องและสามารถที่จะพาคุณไปในเส้นทางที่เป็นแสงสว่างได้หน่อยยินดีมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้นะคะขอให้คุณพิมพ์คำว่าพรหมลิขิตชักพานะคะพรหมลิขิตชักพานะคะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆ Super Thanks ขอบคุณค่าขนมค่าน้ำชาที่ทุกๆคนส่งให้ขอบคุณสิ่งของที่ทุกคนส่งมาให้กับหน่อยขอบคุณกัลยาณมิตรสายบุญสาย ความเชื่อนะคะ ขอบคุณที่มาเม้นต์มาเป็นกำลังใจให้กัน หน่อยก็จะพยายามตอบนะคะ ให้ได้มากที่สุด ถึงหน่อยตอบไม่หมดก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ทุกคนบางทีเนี่ยคอมเมนต์มันอาจจะแบบดันมาเยอะมากๆ แล้วหน่อยก็อาจจะตอบไม่หมด แต่ว่าหน่อยขอบคุณตรงนี้เลยละกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย